จะกล่าวนำมาถึงความมาเล่าขานกันว่าสื่อครูไอ แตกต่างจากชาวบ้านเขาเว้ยเออแตกต่างจากชาวบ้านเขามามะมาดูให้รู้ความ เต้าเจี้ยวหลนทรงเครื่อง มีส่วนผสมประกอบไปด้วย เต้าเจี้ยวบดละเอียด หัวหอมแดงซอย กะทิ หมูบดละเอียด ปลาหมึกนำไปลวกและหั่นเป็นชิ้นเล็ก กุ้งแกะเปลือกนำไปลวกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไข่ไก่ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก และพริกหวานหรือพริกหยวกก็ได้นะคะ เรามาทำเต้าเจี้ยวหลนทรงเครื่องกันเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยเปิดไฟเลยค่ะ เร่งไฟแรงนิดนึง ใส่เต้าเจี้ยวที่บดละเอียดลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เต้าเจี้ยวจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนปรุงรสเราก็ชิมอีกทีนึง ใส่หมูบดละเอียดลงไปเลยค่ะ เราใส่หางกะทิไปแล้วนะคะ มันก็จะมีความเหลว เพราะเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องอย่างอื่นลงไปด้วยนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตีไข่ให้แตกค่ะ ใส่หัวหอมแดง ใส่เครื่องปรุงนะคะ เราใช้มะขาม นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มมีความข้นแล้วนะคะ ใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งทีหลังเพราะว่าเราลวกกุ้งสุกแล้วนะคะ ปลาหมึก ใส่หมดเลยนะคะ และตามด้วยพริกหยวกนะคะ แล้วก็ยังมีพริกหวานด้วยนะคะ สีสันสวยงามมากเลย คนให้เข้ากันเลยค่ะ อุ๊ย น่าทานมาก เห็นเนื้อเป็นชิ้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอเดือด ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อาหารสำรับภาคกลางนะคะ วันนี้ครูไอสาธิตทำเต้าเจี้ยวหลนทรงเครื่องนะคะ เราจะทานกับผักสดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีแกงส้มปลาช่อนใส่ผักรวม มีไข่ลูกเขย แล้วก็มีผัดใส่บัวนะคะ ใส่กุ้งสด เราจะทานกับข้าวกล้องนะคะ อ่ะ แล้วก็ยังมีปลาทอดอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ เรามาดูของหวานกัน ของหวานในวันนี้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าขนมต้มนะคะ ใช้ใบเตย แล้วก็ดอกอัญชันนะคะ ขนมอีกอย่างหนึ่งถั่วแปบนะคะ แล้วก็ที่นิยมมากนะ มาดูนะคะ เป็นห่อแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าขนมใส่ไส้ค่ะ อาหารสำหรับภาคกลาง ในคลิปนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ